สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับอาจจะเรียกว่าเป็น gadget ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมว่า มีสักพักแล้วล่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่เคยใช้เนาะ ซึ่งณวันนี้นะครับ ด้วย เทคโนโลยีแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับมันรองรับหมดทำให้เราได้ใช้ตัว นี้ VR Glasses นะครับ อันนี้เป็นของคนไทย โอ๊ะอะไรหล่นโอเคเป็นของคนไทยเลยนะครับที่ ผลิตขึ้นมาเองนะครับด้วยบอกเลยว่าราคา590 บาทถ้าผมจำราคาไม่ผิดหรอกเขาบอกมาว่าราคา590 บาทซึ่งราคาถูกกว่าเมืองนอกเขาทำกันเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเมืองนอกอย่างพวก Cardboard อะไรต่างๆที่เขา ของ Google ที่ทำออกมาเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ว่า ของคนไทยของเรา590 บาทก็ถือว่า น่าสนับสนุนนะผมว่า ก็ ตัว VR Glasses นะครับหากใครยังไม่รู้จัก ก็จะเป็น อุปกรณ์เสริมหรือ gadget ชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟนนะครับทั้งบน Android iOS หรือ OS อื่นถ้ามีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ สามารถใช้งานได้นะครับใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็หลักๆตัวนี้ใช้ดูหนังใช้เล่นเกมแล้วก็ใช้พวกแอปที่เป็น3มิติ ต่างๆนะครับใช้งานเกี่ยวกับทางด้าน3มิติถ้ามีแอปรองรับอย่างที่บอกก็หรืออีกอันนึงคือสามารถดูพวก หนังที่เป็น3มิติ ได้นะครับจากพวก YouTube หรือตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับสามารถก็ดาวน์โหลด หนังหรือซื้อหนัง มาดูได้เลยนะครับ <coughs> โดยผ่านiPhone หรือ Android นั่นเองนะครับ ถ้ามีหนังระบบเลยระบบ 3D นะ <coughs> 3มิตินะครับ ก็สามารถก็ใส่เข้าไปในบนตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับแล้วก็ดูได้ผ่านตัว VR Glasses นะครับ จริงๆก็เป็นแบบเป็น cardboard ของตัว Google นะครับ <coughs> ที่ทำผลิตออกมา ขออภัยเสียงไม่ค่อยดีนะโอเค แอปพลิเคชันที่มีนะครับก็จริงๆก็มีเพียบเลยผมลองลงดูแล้วล่ะ บน iOS นะครับบน Android ก็มีนะครับอย่างเช่นอันนี้ปุ๊บ เห็นว่ามีพวก Zombie Shooting นะครับมีพวก ต่างๆมากมายลองโหลดไปอีกหน้าหนึ่งนี่ก็เพียบเลยครับ มีแอปให้ใช้เยอะอยู่นะครับ บางแอปก็จะเป็นการก็เรียกว่าดูอย่างเดียวให้เราดูอย่างเดียวแล้วก็ ดูสภาพแวดล้อมแบบระบบ3มิติ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเกมเล่นได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นแอปพลิเคชันเฉพาะใช้กับพวกตึกต่างๆนะไปดูตึกหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่เป็นแบบ3มิติเราก็สามารถเห็นมุมมองต่างได้นะครับ อันนี้ต้องลอง ดูกันอีกทีหนึ่งรวมถึงตัวYouTube ด้วยนะครับ ก็จะมีตัว YouTube ให้เล่นกันอยู่นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผม วิธีประกอบ จริงๆมันมาเป็นชิ้นเนาะแล้วก็วัสดุเนี่ย ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ วิธีประกอบก็จะมีเลนส์ไม่ใช่เลนส์หรอกมันเป็นกระจกนะครับ ที่คล้ายๆเลนส์ใส่เป็นตรงแว่นตานี่เนาะใส่ตรงตาเราสองด้านจะออกมาเป็นชิ้น2ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีประกอบปุ๊บ เข้าไปด้วยกันประกอบเข้าไปปุ๊บวิธีที่2ขั้นตอนที่2ก็ เป็นจิ๊กซอว์แล้วก็ประกอบด้านบนด้านล่าง ด้านข้าง ตรงกลางนะครับ แล้วก็เสียบไปสำหรับใส่ รองรับสมาร์ทโฟน เสร็จก็ออกมาเป็นกล่องตัวนี้ ก็จะมีตัวฝาปิด พอครอบเสร็จก็เป็นแบบนี้ครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลย ที่เห็น ซึ่งจริงๆแล้วที่ผมชอบเนี่ย มีอยู่ 2-3 จุดนะครับ ตัววัสดุเนี่ยผมว่า มันก็อาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึง แต่ว่าเราก็ไม่ซีเรียสนะเพราะเราเอาไปใช้งาน แต่ว่า ก็คอมเมนต์ว่าถ้าคนไทยเราทำเองนะครับ เป็นแบรนด์ก็ควรจะติดแบรนด์ตรงนี้นิดนึงละกัน ก็จะดีกว่า ก็ไหนๆก็ เป็นผลิตออกมาเองเนาะอาจจะคิดแล้วก็เอามา adapt นะครับ แล้วก็ตัว ด้านในจะเห็นว่าเป็นแบบนี้ อันนี้ที่ประกอบแล้วนะครับ แต่ว่าที่ชอบเลยจริงเลยก็คือปกติเนี่ยพวก cardboard อะไรต่างๆมันอาจจะเป็นแบบกระดาษเสียบหรือเป็นพลาสติกหรือว่าอื่นๆนะครับ แต่ว่านี้คือเป็น ปุ๊บเป็นแป๊กอ่ะเป็นตัวแป๊กเข้าไปปุ๊บ ก็จะอยู่เลย ถอดง่ายด้วย แล้วก็ถอดประกอบไปใช้ที่อื่นก็ได้นะครับผมลองถอดดูจริงๆไม่เคยลองถอดเลยนะ ประกอบไปทีเดียวขี้เกียจถอด อ๋อ เดี๋ยวนะเอาลองถอดดูก็ได้จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวขอถอดเดี๋ยวเพอถอดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้ไอ้นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่แป๊กให้ดูตุ๊บ แป๊กแป๊ก แค่นี้เอง ใช้งาน แป๊กด้านข้างอีกครับแป๊ก ด้านข้างอีกอันหนึ่งนะ แป๊ก เนี่ยแค่นี้เองครับ แต่ที่สำคัญตัวนี้ ด้านบนเป็นตัวล็อกนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ สามารถ ล็อกได้เลย อันนี้ก็ดีมากไม่ต้องมานั่งจับนะครับ บางทีถ้าเสียบอย่างเดียวคือมันอาจจะหลุดได้ เราก็มีเขาทำเป็นตัวล็อกมาให้นะครับ หมุนได้ ถอดออกได้สบาย ง่ายมากตัวนี้แหละที่จะบอก แล้วก็ ด้านในจะเห็นว่าเป็นตัวฐานรองอยู่ตรงนี้นะครับ ลองแกะดูก็ได้ด้านบนนะครับ แกะดูจริงแกะได้หมดเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ แกะมาเป็นแบบนี้ เหมือนจานบินร่อนๆนะครับ ด้านบนก็แกะได้นะครับ ตึ๊กตึ๊ก นี้อาจจะยากหน่อย ตรงนี้เขามีด้านบนสำหรับล็อกมีเขี้ยวด้วยนะครับก็ทำเขี้ยวเอาไว้เห็นไหมครับตรงนี้เป็นเขี้ยวด้านมองด้านข้างด้านข้างเห็นมากกว่าเป็นเขี้ยวเนาะแบบนี้ ก็จะสามารถล็อก ได้ส่วนถึงด้านล่างก็เช่นกันครับอ๋อด้านไหนด้านล่างอย่างนี้ด้านล่างก็จะเป็นเขี้ยวเหมือนกันสำหรับล็อกไม่ให้มันอยู่นะครับเห็นว่า ก็ออกแบบมาดีเนาะ ตัวนี้ครับ ชิ้นแรกที่เราประกอบก็จะมี3ชิ้นเนาะ ออกมาดีไหมอะ ถอดออกมาก็ได้อึดเพราะว่ามันก็ประกอบไม่ยาก3ชิ้นแบบนี้ก็ประกบกันนี่ครับก็จะเป็นแว่น ลักษณะคล้ายๆแว่นก็นิดนึงก็คือที่คอมเมนต์ก็คือตัวนี้เห็นว่ามันจะมีร่องอยู่นะครับ มันอาจจะ ไม่เขาเรียกอะไรตัดมาไม่เนี้ยบเรียกว่าไม่เนี้ยบไม่เนี้ยบแต่ว่าก็คงเป็นเวอร์ชันแรกผมคิดว่าเวอร์ชันถัดๆไปถ้าทำขายออกมาจริงๆแล้วก็น่าจะดีกว่าจะเห็นว่าตัวนี้ นี่ครับสองด้าน แต่ถือว่าโอเคนะ มันจะไม่เขาเรียกนะไม่พอดีกับช่องที่ออกแบบมานะครับจะเห็นมีแกลบเหลือซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะมีผลนิดนึงนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ ปกติก็ มีอะไรล่ะ ก็ไม่มีอะไรก็มีเท่านี้เลย มาในกล่องก็จะพับมานะครับ กล่องของเขาจะเป็นแบบนี้ ซอง อันนี้ซอง ก็มีผมได้มาอีกสีหนึ่งเนาะฝากมาก็ สีแดงกับสีดำนะครับจะเป็นแบบนี้ก็คือสามารถพก ไปได้อย่างสะดวกเลยนะครับนี่ ในกล่องก็จะมีแบบนี้ครับแกะกล่อง ก็จะพับมาเป็นชิ้นๆอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้แกะเนาะ ประกอบยังไงล่ะ นั่นงานเข้าไหมไม่ใช่ ก็ง่ายครับประกอบเข้าไปลงไป เสียบลงไป มีหลุดเห็นว่าไอตัว เลนส์ครับก็จะหลุดออกมาก็ต้องจับกันดีๆนิดนึง ตรึงเข้าไปด้านแรกแล้วก็ใส่อันที่สอง โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ด้านข้างนี่ครับ ตึ๊บ ตรงกันไหมปึ๊บก็ใส่เข้าไป ซุบซุบซุบ ด้านหนึ่ง ก็นี่ครับเห็นเลยว่ามันก็จะมีตัวเรื่องของเลนส์เนาะที่มันหนีบอยู่ ต้องจัดให้ดีนะครับตัวนี้ ก่อนที่จะเสียบเข้าไปแต่จริงก็อย่างที่บอกถอดประกอบได้ไม่ยากครับใช้เวลาก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเค ด้านบนตัวนี้จริงๆแล้วก็มันก็ถอดได้ ตัวนี้ครับใส่แค่นี้เอง เป็นตัวล็อกอะครับ ดึง ง่ายมาก ก็ยังไงล่ะลงไปใช่ไหม ด้านไหนด้านนี้ ก็ใส่ลงไป เสียบครับด้านบน จัดให้ดีจัดตัวให้ดีเสียบเข้าไป จัดตัวให้ดีเสียบเข้าไป อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ได้ไหม เรียบร้อย อ๋อตรงนี้ โอเค ต้องดึงนิดนึง ปึ๊บ โอเคให้มีเขี้ยวออกมานะครับหลังจากนั้นก็จับประกอบดีๆ ก็ติดแบ็คได้เลย แป๊ก แป๊ก อ่ะ ครับก็จะได้มาลักษณะนี้อ๋อ ตัวนี้มันอาจจะดู ก็จัดให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย รึงโอเค เห็นแล้ว ครับ หลังจากนั้นก็นี่เลย ด้านล่าง แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปในนี้ อันนี้ด้วยขนาดที่เขาออกแบบมาเป็น iPhone 6 Plus นะครับก็ใหญ่แต่ว่าอันเล็กนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็อาจจะต้องหาอะไรมาลองนะครับถ้าเป็นไปได้ หรือถ้าเป็นทางเลือกนะครับก็ควรจะ เขาเรียกอะไรนะ ที่ทำออกมาก็อาจจะต้องหาที่เป็น ตัวเสริมนะครับสำหรับขนาดหน้าจออื่นๆนะครับขนาดตัวเครื่องอื่นๆอันนี้ใส่เคสแล้วนะเนี่ย ก็ยังหลวมอยู่แน่นอนเพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับตัว iPhone Plus นะครับ iPhone 6 นี่ก็นิดนึง เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองก็พร้อมใช้งาน ส่องได้เลย ปึ้ง ไม่นอนว่าไม่เห็นเพราะไม่ได้เปิด ซึกเดี๋ยวเราเปิดแอปดูก็ได้ครับ อาจจะลองดูว่า มัน ในวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยจะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <coughs> จะเป็นแบบนี้นะครับ
We are ready to follow your orders.
ไปด้วยกันเลย เห็นไหมครับ ก็เห็นอันเดียวแหละ เพราะว่าวิดีโอมันมีแค่อันเดียวเนาะ เป็น record ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย พร้อมใช้งาน ก็เป็น VR Glasses นะครับ ราคา 590 บาท ประกอบง่าย เก็บง่าย แล้วก็ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ